เราไม่ต้องไปยุ่งมันเลย
อันนี้คือทรงฟาร่าโดยครูหนิงสารพัดช่างระยองนะคะ
ฟาร่า จะเริ่มเนี่ยด้านหลัง เดี๋ยวค่อยตัดด้านหน้าเชื่อมจะได้ง่ายขึ้น
แบ่งผมครึ่งหน้าครึ่งหลังค่ะ
ใช่ค่ะนะฟาร่าเราก็จะเริ่มตัดแล้ว เมื่อกี้เราตัดกรอบมอสไป เมื่อตัดกรอบมอสเสร็จเราก็แบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลังเอาไว้ หัวตรงนี้ เราก็จะเริ่มซอก ตรงกลางไป กลางศีรษะเลยนะคะช่อนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ช่อ ส่วนกลางเดี๋ยวเราก็ตัดข้างหน้าเชื่อม ตัดให้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ มันจะมีเส้นหน้าเส้นที่เราตัดไว้ดูเส้นหน้าเนี่ยเป็นหลักเส้นนี้ เส้นหน้านะคะเส้นหน้าเราตัดรูปครึ่งวงกลม แต่ว่าเขาเรียกว่าส่วนทุย ยึดเส้นผมนะให้ นะ
โทษ
yes เราก็จะวางปลายนิ้วมือ มีเส้นหน้าเดี๋ยวเราก็ตัดให้วางปลายนิ้วมือเอียงสี่ห้าองศาแล้วเราตัด ให้เท่ากับเส้นหน้าที่ที่เรามีเป็นไกด์ไลน์อยู่นะคะคือเส้นนี้ ช่อที่หนึ่งส่วนนูนของศีรษะ เมื่อเราปล่อยมาเห็นไหมคะมันจะประมาณ จะตกอยู่แค่นี้ละเส้นนี้ ช่อที่หนึ่งเสร็จแล้วช่อที่สอง เราตัดเป็นรูปครึ่งวงกลมเสร็จแล้วเรา จะได้ไกด์ไลน์แล้วนะคะ นี่เราก็จะเอาประมาณกลางคิ้วลูกค้าตัดไปเลย ช่อที่สองก็ประมาณ กลางใบหูลูกค้า เป็นช่อที่สองนะคะ เราจะเชื่อมระหว่างช่อหนึ่งกับช่อสอง เมื่อกี้เราตั้งตรงใช่ไหม นี้เรา ตั้งตรงเก้าสิบทีนี้เราจะลดจากเก้าสิบช่อนี้เป็นหลักนะคะให้เอียงมาสี่ห้าองศา เอียงต่ำลงมานะคะ เดี๋ยวช่อนี้ปลายนิ้วมือเราก็ยังเอียงมาอยู่นะคะจะดูช่วงบนกับช่อล่างตัด ช่อที่สอง เห็นไหมผมจะเริ่มไล่แล้วช่อที่สาม เราไว้เลย ส่วนกลางแล้วก็ส่วนกลางนะคะช่อที่สาม ช่อที่สามให้ต่ำกว่าหน้าอกลงมา ปลายนิ้วมือเอียงสี่ห้าองศาแล้วก็ตัดนิดเดียวมีส่วนนิดเดียวแค่นั้น ช่อที่สามช่อที่สี่ ต่ำกว่าหน้าอกลงมา แล้วผมมันจะเริ่มไล่กันตรงกลางตรงนี้ช่อนี้มันจะมีไซด์ไลน์ตรงกลางแล้วเราก็แบ่งตรงกลาง ตัดเลย ข้างนี้เรามาด้านข้างนะคะเอามาทั้งหมด ส่วนนูนเมื่อกี้เป็นส่วนนูนที่เราตรงกลางนี้เรามาด้านข้าง จับมาทั้งหมดนะคะโน้มให้มาอยู่ตรงกลาง ตั้งตรงไปเชิดมือเป็นหลัก ไม่ได้เหลี่ยมช่างมัน ข้อที่สอง โน้มให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ ข้อที่สาม ตัดแค่นิดเดียวนะนิดเดียวนะ ข้อที่สี่ อืม ลองดูจับส่วนนี้นะเนี่ยผมจะไล่เป็นอย่างนี้จะไล่เป็นชั้นอาฟาร่า ตัดเราก็ตัด เจ้าของมาตัดเองตัดไปแล้วบอกว่าจะให้กูตัด ให้มาขายให้
หนูเล่นตั้งสามวงเนี่ย
เล่นไปสามวงเลยเหรอ วงไหนอีกเนะ ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยขี้เกียจเล่นแล้ว
มีวง มีวงสองหมื่น สองหมื่นก็เหลือแค่สี่นะ
เตรียมมายังไง
ก็ ยัง
เหลือแค่สี่
อืม แล้วทีนี้แบบ เล่นแชร์ทอง สิบห้าวันพันหนึ่ง อันนี้ก็คือไม่หนักไง
เปียบ้างยัง
แชร์ทองเพิ่งเริ่มวันนี้ แต่วงสองหมื่นยังไม่เคลียร์
ของใครของเจ้า รถเหรอ
อ่ะ
รถมันเล่นแค่ทองด้วยเหรอ
มีทองตั้งวงทองละ แต่แชร์ทองเราจะเสียดอกให้เขาใช่ไหมพี่
อ่ะเขาไม่ได้แบบใครเปียได้ก็เอาไปเหรอ
จับฉลากก็คือแบบว่าได้ทองไปใส่ก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ดอกนะเราจะเสียดอกเสียประมาณสามพันอ่ะ
อืม
แต่เราได้ทองแทน แต่เราได้ทองแต่ถ้าเป็นแชร์เงินนี่เราจะได้ดอกไง
อ๋อ อืม เป็นนักเรียนเป็นให้กันเลยใช่ไหม
ก็ที่เล่นๆเพราะว่า
ฟาร่าเสร็จเราก็จะทำช่อข้างหน้า
ไม่งั้นไม่มีเงินเก็บ
อืม
เงินมันได้ทุกวันไง
ใช่ อันนี้มันเป็นก้อนนะ
อืมยังพอมีเงินเหลือ
ข้างหน้านี้ ช่อเมื่อกี้นี้ด้านหลังหนึ่งช่อยกขึ้นมา แล้วมาเชื่อม ด้วยเส้นหลังนะคะกับเส้นหน้าส่วนตรงนี้ตัดทิ้งไป
ค่ะ เอาไปพอค่ะ
เอียงฝั่งไปสี่ห้าองศาข้างหน้าเอียงฝั่งไปนะเอียงฝั่งไปสี่ห้าองศา
เยี่ยมให้ฟัง
ข้าง คืนที่เดิมตัดขึ้นมา ทั้งหมด คือเส้นหลังอีกกับเส้นหน้า ตัดตรงกลางนี้ ข้างหน้าตัดทีเดียวเพราะข้างหน้ามันตัดสไลด์ไปแล้ว ออกจากนี่ไปอยู่แล้วมอส แล้วก็ออกมันเข้าโครงนิดนึง จะสไลด์ได้ ตรงสไลด์ตรงนี้
อืม โอเคอันนี้คือทรงฟาร่านะคะ
คือส่งฝาล่า